พอมามองกัมพูชา จี ดี พี โดยเฉลี่ยเขาไม่ต่ำกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์
มี opportunities ที่ไหนบ้าง
คือเรื่องของการเงินเนี่ยคิดเขาเป็นประเทศหนึ่งเลยที่นำหน้า
แล้ว เก้า ปีที่ผ่านมาตั้งแต่วันแรกเลยที่เข้าไปในกัมพูชา มีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะ
ณวันนี้นะฮะผมว่า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ CLMV Focus สองพันยี่สิบสาม ในช่วง Executive Interview ค่ะ วันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่ประเทศกัมพูชา จากการคาดการณ์ของศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์ คาดการณ์ว่าปีนี้นะคะ เศรษฐกิจของกัมพูชาเองเนี่ยจะแข็งแกร่งมากขึ้นประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้นะคะ ปัจจัยหลักๆเลยก็คือการฟื้นตัวในภาคธุรกิจท่องเที่ยวส่งผลให้ตลาดแรงงานนะคะ แล้วก็อุปสงค์ภายในประเทศเนี่ยฟื้นตัวตามมาด้วยค่ะ และอีกหนึ่งปัจจัยนะคะ ที่จะทำให้ธุรกิจภาคการบริการของกัมพูชาเติบโตอย่างต่อเนื่องในปีนี้ นั่นก็คือการที่กัมพูชาค่ะ ได้เป็นเจ้าภาพนะในการแข่งขันกีฬาซีเกม แล้วก็นะคะจะทำให้ทุกอย่างค่ะส่งผลในภาพรวมต่อเศรษฐกิจของกัมพูชาด้วย ทับเป็นหนึ่งประเทศนะคะที่น่าสนใจและน่าจับตามองมากๆเลย และในช่วง Executive Interview วันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากคุณวรทัศน์ ตันติมงคลสุข กรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย รองประธานคณะกรรมการกลุ่มการค้าชายแดนและการค้าข้ามแดน สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ประธานสภาธุรกิจไทยกัมพูชา และยังดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัท โลจิสติกส์ วัน เอ็กซ์เพรส จำกัดค่ะ และณวันนี้ค่ะ คุณวรทัศน์ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ และมุมมองภาพรวมทางเศรษฐกิจและการลงทุนในประเทศกัมพูชา ให้กับผู้ที่สนใจในการไปลงทุนในประเทศกัมพูชาได้รับทราบกัน และตอนนี้คุณวรทัศน์นั่งอยู่กับเราณที่นี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณวรทัศน์ ขออนุญาตเรียกคุณเคนะคะ
ยินดีเลยครับ
ค่ะ อยากจะให้คุณเคค่ะ ได้แชร์มุมมองนะคะ ถึงโอกาสในการดำเนินธุรกิจในกัมพูชาเป็นยังไงบ้างคะ
พอมามองกัมพูชา มีอัตราการเติบโตของ จี ดี พี นะครับตลอดเวลา สิบ กว่าปีที่ผ่านมาแม้กระทั่งในช่วง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่เราเผชิญกับวิกฤตทางเศรษฐกิจต้มยำกุ้งกันเนี่ยเขาก็ยังมีการเติบโตที่อยู่ แต่ก็ย่อหมายถึงว่าก็ลดลงไปบ้างนะครับแล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตนั้นมาได้เช่นเดียวกันกับเรานะฮะ จี ดี พี โดยเฉลี่ยเขาไม่ต่ำกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแม้ว่าในช่วงโควิดก็จะลดลงไป แต่เขาลดน้อยกว่าคนอื่น เมื่อเทียบกันกับแถวๆนี้นะครับแต่ถ้าในเวลานั้นเนี่ยต้องเรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่เนื้อหอมนะซึ่งเรารู้จักประเทศนี้ย้อนหลังกลับไป ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ ในช่วงที่เราได้มีโอกาสขนส่งสินค้า ระหว่างกัมพูชาไปสหรัฐอเมริกา ในยุคนั้นเป็นยุคที่สินค้าเสื้อผ้าสำเร็จรูปเป็นที่นิยมนะก็เป็นจุดกำเนิดของอุตสาหกรรมแรกๆในกัมพูชาที่เกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าสำเร็จรูป รองเท้าและกระเป๋านะการขนส่งนี้ลำบากมากเพราะว่าถนนเขา ก็จะสภาพไม่ค่อยดี เวลาหน้าฝนที่ต้องหยุดขนทางบกนะฮะเพราะว่ามันวิ่งไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็จะขนได้เฉพาะหน้าแล้งนะหรือในช่วงที่ไม่มีฝน การเติบโตดีมีการลงทุนจากต่างชาติในช่วงนั้นก็จะเริ่มมีทางด้านญี่ปุ่นเข้าไปคนไทยเข้าไปนะครับ แล้วก็ประชากร ทั้งที่ลงทะเบียนและไม่ลงทะเบียนในเวลานั้นผมคิดว่าต้องไม่ต่ำกว่า สิบห้าล้านคน เอาง่ายๆมากกว่าลาวหนึ่งเท่า นะครับ น้อยกว่าเมียนมาก็จริงนะแต่มีความอิสระเสรีในเรื่องของ การนำเงินเข้าและนำเงินออกคือเรื่องของการเงินเนี่ยคิดเขาเป็นประเทศหนึ่งเลยที่นำหน้าประเทศอื่นๆมีความสะดวกมีข้อตกลงทางการค้า เอฟ ที เอ นะครับ ในการที่จะส่งสินค้าเข้ายุโรปโดยที่ไม่ต้องเสียภาษี ที่เราเรียกกันว่า อี บี เอ Everything but Arm ดูแล้วเออมันน่าจะตอบโจทย์เราเนาะเพราะเราเน้นไปเรื่อง การขนส่งระหว่างประเทศ ที่มีการเชื่อมต่อกับประเทศไทยนะ เราก็เริ่มได้ลูกค้านะ ที่เป็นบริษัทต่างชาติ ที่มีการขนส่งจากกัมพูชาไปยุโรปไปสหรัฐ รวมถึงลูกค้าที่มีการขนส่งระหว่างไทยกับกัมพูชาเองด้วยเช่นกัน ปัจจุบันเราก็ต่อแขนไปที่ทางเวียดนามใต้เราก็ให้บริการจากกรุงเทพพนมเปญแล้วก็โฮจิมินห์ได้ด้วยนะครับ ประเด็นแรกเลยครับถามตัวเองก่อนอย่าเพิ่งไปถามคนอื่น
ค่ะ
เราพร้อมไหม
อืม
เรา ก้าวข้ามสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคของคนอื่นในอดีตได้ไหม ถ้าเราก้าวข้ามอุปสรรคคือตัวเราวิธีคิดเราตั้งแต่ต้นได้เนี่ยผมคิดว่าที่เหลือมันไม่น่าจะใช่อุปสรรค ที่เหลือมันกลายเป็นโอกาสหมดเลยนะเช่น
ค่ะ
เข้าไปแล้ว เอ๊ะถ้ามันมีความพร้อมทุกอย่างเนี่ยโหเราก็คงต้องเจอกับคู่แข่งอีกขโยงใหญ่นะฮะกลุ่มใหญ่ ทั้งไทยกันเองทั้งกัมพูชาเองหรือทั้ง ต่างชาติด้วยทั้งญี่ปุ่นนะสหรัฐหรือแม้กระทั่งยุโรป พอด้วยความที่มันยังไม่มีการพัฒนาไปในแนวทางนั้นนะ มันก็เลยกลายเป็นโอกาสของเรา นะก็เหลือเรากับ กัมพูชาแล้วว่าผู้ให้บริการใครเนี่ยจะ สามารถทำบริการให้น่าสนใจได้กว่ากัน หรือจะร่วมมือกันยังไง แล้วก็ผู้ประกอบการไทยก็อีกส่วนหนึ่งนะฮะ มันก็เป็นการสร้างโอกาสให้เราโดยที่เราสามารถจะไขว่คว้ามันได้นะครับ
แล้ว เก้า ปีที่ผ่านมาตั้งแต่วันแรกเลยที่เข้าไปในกัมพูชาจนถึงวันนี้ค่ะ การเปลี่ยนแปลงในกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความอำนวยความสะดวกนะคะ หรือสาธารณูปโภค หรือว่าเรียกว่าสิ่งต่างๆขั้นพื้นฐานถนนหนทาง มีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะ
ณวันนี้นะฮะผมว่า ต้องชื่นชมนะผู้บริหารประเทศกัมพูชา
ค่ะ
ก่อนช่วงโควิดนะครับ รัฐบาลกัมพูชาก็มีการออกกฎหมาย มีการส่งเสริมการลงทุน มีการอยากให้นักลงทุนต่างชาติเข้าไปลงทุนในกัมพูชาเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ในช่วงโควิด วัคซีนป้องกันโรคของกัมพูชานี่ก็ได้รับการฉีดให้กับ ประชาชนในประเทศเป็นอันดับต้นๆของโลกนะฮะเราคงจะเห็นข่าวกันไปพร้อมๆกับการทำ เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานครับ มีสนามบินใหม่ที่เสียมเรียบ มีกฎหมายใหม่ๆที่เราควรจะต้องเข้าไปทำความรู้จักนะฮะเช่น กฎหมาย ทางด้านการแข่งขันทางการค้าหลักใหญ่ๆก็คือก็ดูการค้าให้มันเป็นธรรม อันไหนไม่เป็นธรรม รัฐบาลก็จะเข้ามาดูแลให้ให้เกิดความเป็นธรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ มีกฎหมายเรื่องของ อีคอมเมิร์ซ อย่างนี้เป็นต้น
อีกหนึ่งตำแหน่งเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าเรามีการค้าชายแดนการค้าข้ามแดนใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วถ้าสมมติว่าเราลงไปลงทุนในกัมพูชาสามารถข้ามแดนหรือมี opportunities ที่ไหนบ้าง
เขาเปลี่ยนแปลงกฎหมายส่งเสริมการลงทุนใหม่
ค่ะ
ปกติ อาจจะให้ ยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล ใช่ไหมฮะ ประมาณสักเก้าถึงสิบสองปี แปลว่าคุณมาลงทุนเนี่ยภายในเก้าถึงสิบสองปีเนี่ยถ้าคุณมีกำไรคุณไม่ต้องเสียภาษีนะ
อืม
ก็เลยมีแนวคิดออกมาว่าเอาอย่างนั้นก็หลังจากเก้าแล้วกันเนาะ เช่นปีที่สิบ ครบละเก้าปีแรกครบละปีที่สิบผมลดให้คุณ เอ่อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แปลว่าคุณกำไรร้อยหนึ่ง คุณมาเสียภาษีให้ผมยี่สิบห้าเห็นไหมฮะเพราะนั้น มันก็เลยเป็นเรื่องที่ น่าสนใจและดึงดูดการลงทุนประเภทที่ใช้ เขาเรียกว่า capital intensive เนาะคือใช้ทุนเยอะๆใช้ทุนเยอะๆแล้วต้องการระยะเวลาคืนทุนยาวๆมากกว่าเก้า
อืม ค่ะ
คุณก็มีโอกาสจะได้ถึงสิบสองละ ส่วนคนที่ได้ยกเว้นสิบสองปีแล้วก็จะมีต่อคล้ายๆกันในปีถัดไปก็จะเป็นการลดหย่อนภาษีนิติบุคคลนะผมว่าอันนี้น่าจะหลายคนน่าจะสนใจนะฮะ ส่วน อุตสาหกรรมใดที่จะได้เก้าบวกนะฮะหรือจะได้สิบสองบวกเนี่ยผมคิดว่า ก็ต้องเข้าไปคุยนะเข้าไปนำเสนอโครงการนะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
อืม
อาจจะไม่ได้มีหลักเกณฑ์ตายตัว ตราบใดที่คุณมีความตั้งใจจะมาลงทุน โดยส่วนใหญ่เนี่ยสำนักงานส่งการลงทุนกัมพูชาก็ก็จะให้การส่งเสริมเกือบทั้งหมดนะเท่าที่ผมเห็นน้อยมากที่จะถูก เรียกว่าไม่รับการอนุมัติ ต้องเร็วฮะ
ค่ะ
สปีดสำคัญนะฮะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป
ค่ะ
คือสภาพแวดล้อมในการทำธุรกิจเปลี่ยนไป กฎหมายใหม่ เงื่อนไขใหม่ ผู้ซื้อใหม่
อืม
สงครามใหม่ ปัจจัยระหว่างต่างประเทศ geopolitics ใหม่ๆพอหลังจากโควิดมาปั๊บทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน
อืม
ก็คือจะฟื้นเศรษฐกิจ แปลว่าทุกคนพยายามจะแย่งชิงทรัพยากรเดียวกันในเวลาเดียวกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ทยอยทยอยก็แล้วไป นะพอหลังโควิดมาทุกคนเร่งฟื้นหมดทุกประเทศต้องใช้เงินในการที่จะต้องอุดหนุน
อืม
ในการที่จะต้องทำนโยบายให้มันเกิดขึ้นได้จริงนะ สินค้าลดลงในตลาด เราก็ต้องปรับตัวเราจะทำยังไงให้เรามีสินค้าได้มากขึ้นในการที่รับขนส่งนะฮะ ถ้าใครปรับตัวช้า ก็จะทำให้เกิด ผลขาดทุนได้เพราะว่าเรามีเรียกว่า overhead นะฮะค่าใช้จ่ายรายเดือนที่มัน มันมีความคงที่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย การหาลูกค้าใหม่การหาตลาดใหม่มันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นใครหาได้ก่อนใครจับได้ก่อนก็มีโอกาสจะได้กำไรที่ดีกว่านะฮะ ทรัพยากรบุคคล
อืม
เพราะเราคือ บริษัทที่ให้บริการ นะบริษัทที่ให้บริการก็จะขึ้นอยู่กับมนุษย์เป็นหลักนะครับทำอย่างไรให้เขาอยากทำงานกับเรา ทำอย่างไรถึงจะจูงใจให้เขาทำงานได้ดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศซึ่ง เพื่อนบ้านเราแต่ละประเทศเนี่ยผมคิดว่า ทำยังไงให้ได้ใจเขา
อืม
นะทำการค้าอย่างไรให้มันรู้สึกเป็นธรรมระหว่าง เรากับเขา ถ้าบุคลากรที่ดี มี เขาเรียกว่า royalty มีความจงรักภักดีต่อบริษัทมีความขยันขันแข็งในการทำงาน ผมคิดว่าอันนั้นน่าจะเป็นหัวใจที่ทำให้ พื้นฐานเลยที่มีโอกาสที่จะเป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จ ข้อแรกนะครับ business model
ค่ะ
ศึกษาให้ดี business model ต้องดีนะครับ ข้อที่สองเตรียมใจให้พร้อม
ค่ะ
นะฮะ ปัญหาอุปสรรคคือโอกาสของเราข้อที่สาม ทำธุรกิจแล้วเนี่ยเราต้องสร้างสิ่งดีๆให้กับประเทศกัมพูชาและคนกัมพูชาทิ้งเอาไว้ให้ คนที่จะไปต่อๆไปหรือลูกหลานในอนาคตที่อาจจะทำธุรกิจกัมพูชาเนี่ยได้มีโอกาส ดีๆยิ่งขึ้นไปด้วยนะครับ
ได้ค่ะ อันนี้เป็น สาม ข้อคิดที่เรียกว่าสำคัญมากๆเลย คือ business model เราจะทำอะไร เราจะทำยังไง ผ่านช่องทางไหนนะคะ แล้วก็เราต้องตัดสินใจแล้วล่ะว่าถ้าไปนะคะ โอกาสทุกโอกาสที่เข้ามาคือความท้าทายหมดนะ และสุดท้ายเลยก็คืออย่าลืมนะคะ ฝากสิ่งดีๆไว้ที่นั่นเพื่อที่จะคนรุ่นหลังๆนะ หรือนักธุรกิจที่จะไปลงทุนที่นั่นเนี่ย ก็จะได้ไปลงทุนได้อย่างราบรื่นด้วยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะนะคะ ทาง CLMV Focus ในช่วง Executive Interview ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณวรทัศน์เป็นอย่างสูงค่ะ ที่ให้เกียรตินะมาแชร์ประสบการณ์และเรื่องราวต่างๆ ระหว่างเศรษฐกิจและการลงทุนในกัมพูชาวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
และในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ร่วมรับฟัง CLMV Focus สองพันยี่สิบสาม ช่วง Executive Interview นะคะ กับมุมมองของการลงทุนในเรื่องของเศรษฐกิจกับประเทศกัมพูชาในวันนี้ค่ะ และนะคะรายการดีๆอย่างนี้นะคะ สนับสนุนโดยฝ่าย International Banking Function ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนค่ะ และอย่าลืมติดตามรายการ CLMV Focus ในช่วงต่อไปนะคะ วันนี้โอแล้วก็คุณเคนะคะ ขออนุญาตลาทุกๆท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ
ความรู้ประสบการณ์สิ่งที่เราได้รับตลอดช่วงเวลาที่ทำงานมาเนี่ย คงจะหนีไม่พ้นจากองค์กรต่างๆผู้ร่วมสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยท่านสนั่นอ่างอุบลกุล ท่านคณะกรรมการนะแล้วก็ ท่านสมาชิกของสภาหอการค้าประเทศไทย ท่านเกรียงไกรเทียนุกูลนะครับ ท่านประธานคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนนะครับ ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศท่านภูสิทธิ์ รัตกุลเสรีเรืองฤทธิ์นะครับซึ่งท่านได้ สนับสนุนกิจกรรมของสภาธุรกิจทั้งในประเทศไทยและในกัมพูชามาโดยตลอดนะครับ ท่านอรมนทรัพย์ทวีธรรมนะครับท่านดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะครับซึ่งผมก็หวังพึ่งท่านเป็นอย่างมากในการเจรจาการค้าในรอบ เจ ที ซี ที่กำลังจะมีขึ้นในปีนี้กับกัมพูชานะครับก็ขอฝากท่านด้วยสำหรับข้อเสนอของสภาธุรกิจไทยกัมพูชา นะครับแล้วก็ท่านบุญนิกาแจ่มใสครับท่านรองอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ แล้วก็ท่านทูตพาณิชย์นะครับประจำ กัมพูชาท่านนิลวัฒน์นะฮะที่ ให้ผมได้มีโอกาสเปิดหูเปิดตานะฮะไปชมการจับคู่ Business Matching เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับนมนะครับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องนะครับในกัมพูชาขอบคุณมากครับ